ชานมไข่มุกร้านไหนจะหวานน้อยที่สุด ร้านแรก KOITHE อืม
ร้านที่สอง
ร้านที่สอง อืม
ร้านที่สามร้านปริศนานะคะ หืมรสชาติเหมือนร้านที่สองไหมคะ
จริงเหรอเนี่ย อืม เหมือนจริงๆด้วยค่ะ ทั้งการชงน้ำแล้วก็ไข่มุกเหมือนกันเลย ชิมมาทั้งสามแก้วแล้วนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการละลายของน้ำแข็งเลยนะคะ เราก็เลยตัดสินไม่ได้ว่าร้านไหนหวานน้อยที่สุด แต่ที่แน่ๆ อันนี้สองอันนี้เหมือนกันทุกอย่างเลยค่ะ
งั้นพี่พาหนูไปดูแก้วน้ำปริศนาได้ไหม
เฮ้ย ร้านเดียวกัน ปิดตาทายชานมไข่มุกว่าอันไหนถูกหรือแพง เริ่มเลย นี่อาปากเลย แก้วถัดไปเลยนะคะ โอเคหนูตอบเลย
อันนี้แพง อันนี้ถูก
เฮ้ย เปิดตาดู เฮ้ย หมวยตอบถูกนะคะ เย้ ชานมไข่มุก ยี่สิบ บาท
ชานมไข่มุกเก้าสิบบาท
แก้วไหนไข่มุกเยอะกว่ากัน Let's go โอ้สรุปได้ว่าชานมไข่มุก เก้าสิบ บาทได้เยอะกว่านะคะ